ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ PPV สไตล์สปอร์ตเท่ๆ จะน่าสนใจน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ท่านใดที่อยากขายรถอย่าลืมเราสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0628242551 เราให้ราคาสูงไม่ยุ่งยากได้เงินเร็ว มีบริการดูรถถึงที่กรณีติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเจ้าตัว Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2015 ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 838,000 บาท รถคันนี้เนี่ยตอนเปิดตัวราคาอยู่ที่ 1,400,000 กว่าบาทเลยนะฮะ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวตัวท็อปสุด ขับ 4 ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 36,000 กว่ากิโลเท่านั้นสภาพสวยสามารถเข้ามาทดลองขับได้ ซื้อสดไม่มีบวก VAT 7%รับประกันหลังการขายไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อตัวของรถคันนี้กันดีกว่าว่าจะสภาพเป็นอย่างไรนะ เรามาดูสภาพเนื้อตัวภายนอกของตัว Pajero Sport คันนี้กันดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มจริงๆสำหรับตัวโครเมียมเนี่ย เพื่อให้ดูมันดูสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวไฟเนี่ยก็ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นเดิมๆ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi LED พร้อม Daytime Running Light LED ที่เรียกว่าแบบสเปกตรัมมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว เข้ากับรถมากๆนะครับ ตัวมัดกล้ามต่างๆ ดูเท่สมกับเป็น Pajero Sport จริงๆ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายที่ออกแบบมาเป็นแบบไฟท้ายแบบ LED มีเส้นแถบไฟเป็นแบบสเปกตรัม LED มาให้ด้วย ทำให้ดูสวยงามไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน มีระบบแบบเซ็นเซอร์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังให้มาเยอะและมากๆนะครับ และมีกล้องแบบ 360 องศามาให้ด้วย ตัวภายในเองเนี่ยก็ออกแบบมาให้ดูเหมือนกับรถเก๋งเลย ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ที่มี Paddle Shift มาให้ที่ตัวพวงมาลัยด้วย ตัวพวงมาลัยสามารถที่จะ control Cruise Control control ดูข้อมูลต่างๆของหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับ และก็สามารถที่จะ control ข้อมูลแบบมัลติมีเดียได้ อยากจะดูข้อมูลมัลติมีเดียแบบไหน อยากจะดู Navigator อยากจะเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธก็สามารถทำได้กับสมาร์ทโฟนนะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ สามารถที่จะดูระบบ Navigator มาให้ด้วย และมีปล่อยเสียงออกมาให้ที่ลำโพงถึง 6 ตำแหน่ง รถคันนี้วิ่งไมล์น้อยมากๆนะครับ วิ่งมาอยู่ที่ 36,000 กว่ากิโล ตัวหน้าจอหน้าปัดเนี่ยจะขนาด 7 นิ้ว มาพร้อมกับแอร์แยกซ้ายขวาอิสระที่แอร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แอร์เย็นสบาย ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด พร้อมเบรกมือแบบไฟฟ้า สามารถที่จะปรับได้ว่าเราต้องการที่จะขับ 2 ล้อหรือ 4 ล้อก็สามารถที่จะหมุนเพื่อปรับตรงนี้ได้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้นั่ง เพื่อให้ผู้นั่งเนี่ยนั่งสบายมากที่สุด สภาพเบาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านหน้าด้านหลัง ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ รถคันนี้เป็นเบาะแบบ 3 ตอน สามารถที่จะพับที่นั่งต่างๆได้นะครับ เพื่อที่จะบรรจุของทำให้เราสามารถบรรทุกคนได้เยอะนะครับถึง 7 คน แล้วก็สามารถที่จะขนของได้ในเวลาที่เราต้องการ เหมาะกับเป็นรถอเนกประสงค์แบบ PPV จริงๆ ที่สามารถที่จะใช้กับครอบครัวก็ได้ หรือว่าเราต้องการที่จะใช้กับการทำงานของเราก็ได้นะครับ สะดวกมากๆ เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 ซีซี ที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 178 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 130 นิวตันเมตร รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบเทอร์โบ และเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด ความจุของน้ำมันของเขานะครับอยู่ที่ 68 ลิตร เบรกด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเป็นแบบดิสเบรก ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ Double Wishbone ระบบการสั่นสะเทือนแบบด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Multi-Link ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้คือรถ Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2015 ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 838,000 บาท รถคันนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปคือไมล์น้อย ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 36,000 กว่ากิโลเท่านั้น ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย โทรด่วน 0628242551 พวกเรารถดีอยากขายยินดีให้บริการกับคุณ และถ้าเกิดใครนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบในการชมรถมือสอง อย่าพลาดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป คันนี้อาจจะยังไม่ใช่คันที่คุณชอบ แต่คันต่อๆไปอาจจะใช่ก็ได้ ใครจะไปรู้สำหรับวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกับคลิปคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ